สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาทุกท่านมาเที่ยวอนุสาวรีย์กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์จังหวัดสงขลากันนะคะ รอบๆอนุสาวรีย์มีปืนใหญ่จรวด และปืนกลจำลองให้นักท่องเที่ยวถ่ายรูปกันได้นะคะ เดินออกไปอีกหน่อยก็จะเห็นอาคารสีขาวหลังคาสีน้ำเงิน ซึ่งเป็นศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ค่ะ ซึ่งจุดชมวิวในจุดนี้ยังเป็นจุดที่ชมพระอาทิตย์ตกดินได้สวยงามอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดสงขลาค่ะ แล้วอย่าลืมมาเที่ยวกันนะคะ สวัสดีค่ะ